สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกล่องสุ่ม Care Bears กันนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นซีรีส์ของแฟนนะครับ ที่เขาไปลองไปซื้อมาเขาชอบซีรีส์นี้นะ ก็ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ Care Bear Wonderland Series นะครับ แล้วก็ Care Bear Unlock the Magic นะครับผม ซึ่งใน Care Bear Wonderland Series นะครับ ก็จะมีทั้งหมด9+1 เนาะนะครับ ประกอบด้วยนะครับผม เดี๋ยวซูมแป๊บนึงฮะ นี่ฮะ Harmony Bear นะครับ Tender Heart Bear นะครับ Share Bear นะครับผม Cheer Bear นะครับ Wish Bear Grumpy Bear นะครับผม Bedtime Bear Good Luck Bear แล้วก็ Funshine Bear นะครับผม ซึ่งตัวพิเศษก็จะเป็น True Heart Bear ไอ้พวกนี้จะมี prop ฮะ ผมว่า prop เขาทำสวยงามดีเป็นเมฆแล้วก็ขี่นู่นขี่นี่นะก็ดูมีความน่าสนใจดีนะ ส่วนอีกกล่องนึงจะเป็น Unlock the Magic ก็คือเป็นตัวแบบดีไซน์ปกติแล้วมี Secret อยู่1ตัวผมไม่รู้แต่นี่เขาไม่บอกว่าตัวอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็น 8 ตัวหลักๆนะครับผม Good Luck Tender Heart Sunshine Funshine Wish Bear Cheer Bear Grumpy Bedtime แล้วก็ Share Bear นะครับผมที่ก็คล้ายๆกันนะ เหมือนมันเป็นตัวละครหลักที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆกับซีรีส์นี้เนาะก็คือเป็นตัวละครหลักๆนะครับนี่แต่อันนี้มี 9 ตัวนะครับ จะเห็นว่าตัวที่มันไม่มีคือ Harmony Bear นะในทีมเนี้ยก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่มขึ้นมาในซีรีส์ของWonderland Series นั่นเองนะครับมาดูของดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะ คืออันนี้เราจะไม่ได้รีวิวเป็นของชิ้นๆนะ แต่เราจะรีวิวตอนที่มันแบบอยู่ในกล่องแล้วนะครับ เพราะว่าแฟนเขาอยากได้เป็นแพ็กเกจนะเนี่ย ก็ผมว่าก็สวยดีนะ ก็คือได้ซื้อกล่องแพ็กเกจมาด้วยนะครับ ในการที่จะเก็บน้องนะครับผมเอาไว้กันฝุ่นกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีการติดกาวตัวของดินน้ำมันกาวนะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ในการติดให้มันอยู่นะครับผมแล้วก็ให้มันทรงตัวอยู่แบบหนึบนิดนึงนะฮะแล้วก็ติด prop อะไรเนี้ยตัวนี้ก็สวยดีฮะตัวนี้เป็น Wish Bear นะครับ ในซีรีส์นี้นะครับผมอีกกล่องนึงนะครับ ก็เหมือนกันฮะคือเขาพยายามจะหาตัว prop ที่มันกันฝุ่นได้ก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ นี่น่ารักมากที่จะบอกตัวผิวมันอะผิวสดใสสะท้อนแสงมากเลยนะ คือดูสวยงามมากๆนะครับ ถ้าใครชอบซีรีส์นี้ผมว่าก็ดูได้นะ ก็ดูสวยดีนะครับผมตัวนี้น่าจะชื่อTender Heart นะครับผมนี่ Tender Heart Bear นะครับ ก็มีความวิบวับไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะดูแบบไม่ได้แบบระยิบระยับนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็จะดูแบบผิวจะดูแบบสะท้อนแสงมากกว่านะครับ ก็สวยงามดี แล้วก็การเก็บก็จะเป็นแบบซีลคนละรูปแบบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซีลพลาสติกแบบนี้นะครับ ก็แกะถอดได้นะครับผม แต่ว่าถอดบ่อยๆไอตัวพลาสติกอาจจะเสื่อมสภาพได้ ดังนั้นก็ใส่แล้วอยู่ยั้งยืนยงจะดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของCare Bear นะฮะ น่ารักดีนะครับ อันนี้การ์ดก็ใส่ไม่ได้นะ ต้องอยู่มาอยู่นอกกล่องนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยใส่การ์ดเข้าไปข้างหลังได้นะครับ ก็จะเป็นการแกะแบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะ ก็เจ๋งดีครับ ถือว่าเป็นการกิมมิคการเก็บของที่ดูสวยงามดีสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ